แล้วตอนเย็นกลัวใครมาเห็น
ยังไม่เข้าอู่ดีเลย
เข้าอู่ไงรถไม่ได้พังอืม
พอเลิกไป
อุ้ย
แอบพอเลิกใส่
ชั่วโมงมามาเมื่อไหร่อะลูก
อ่าหนูก็มาเมื่อกี้เนี่ยแหละ พอเลิกใส่
โธ่ แล้วทำไมวันนี้มาไม่รู้ใจพ่อเลยชั่วโมง
เอ้าทำไมอ่ะ
ทุกทีนะพ่อไปแอมหน่อยนะชั่วโมงก็ลงหลังบ้านไปแล้ว
โอ้
แล้ววันนี้นึกยังไงฮะมาหาพ่อ
อ้าวหนูว่าดูว่าพ่อพ่ออยู่ราชการใช่ไหมล่ะหนูจะดูว่าพ่อกับแม่ทำอะไรกันเออ เออ แล้วพ่อพ่อจ๋าหนูหนูถามอะไรหน่อยดิ
ทำไมลูก
ทำไมพ่อขยันทำน้องจังเลยอ่ะ
อ่าชั่วโมงเวลาที่พ่อไปรับราชการชั่วโมงมีน้องชั่วโมงก็จะได้มีเพื่อนเล่นไงลูก
โอ้ย
ไม่ดีเหรอลูก
แค่สองคนเนี่ยตุ้มมงก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอันนี้พ่อพ่อจ๋าพ่อพ่อแบบว่าวันนี้พ่อหยุดราชการใช่ไหมล่ะ
ทำไมอะลูก
พ่อไม่ไปทำงานพ่ออยู่บ้าน
อืม
แม่อยู่บ้านตุ้มมงก็อยู่บ้าน
ทำไมอะ
พ่อทำน้องให้หนูดูมั่ง
ตายแล้วชั่วโมงหนูจะดูไปทำไมอะลูกฮะ
อ้าวหนูดูแล้วหนูไม่ได้จำไว้ไงว่าพ่อทำน้องยังไงแล้วเผื่อพ่อเผื่อพ่อไปไปไปทำงานอ่ะหนูอยู่กับแม่หนูจะได้ทำน้องกับแม่มั่ง
จำไว้ ไม่ได้ลูกชั่วโมงไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เรื่องนี้เนี่ยอย่างแม่เนี่ยพ่อคนเดียวพ่อทำคนเดียวลูกส่วนชั่วโมงหนูยังเป็นเด็กอยู่เรื่องแบบนี้ไว้รอถึงเวลาเดี๋ยวหนูก็จะรู้เอง
เอาดู อ๋อ แล้วพ่อทำแต่น้องอ่ะพ่อทำรถมอเตอร์ไซค์ให้หนูขี่มั่งไง
ชั่วโมงพ่อจะไปทำยังไงลูกพ่อทำไม่เป็นเดี๋ยวไว้พ่อซื้อจักรยานมาให้หนูดีกว่า
แม่ แม่อันนี้น้องหิวหิวนม
เร็วเลยให้ลูกกินนม
พ่อ
แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยชั่วโมง
ครับ
วันนี้ได้กินข้าวยังลูก
อันนู้นอันหนูก็กินข้าวไปมา
พบกับน้องดาวตลกทองฟ้าครับรับบทเป็นหัวหมู่ ผมเองมีชื่อว่าหมู่โคเป็นทหารรับใช้ของพระองค์ท่านกฤษดาและพระองค์ท่านกฤษดาเนี่ยก็ใช้หมู่โคเนี่ยมาตามท่านขุนพลเริงชัยไม่รู้ว่าขุนพลเริงชัยเนี่ยอยู่บ้านหรือเปล่าไม่ได้มานานแล้ว เอออ้าวไม่ทราบว่ามีบ้านอยู่ในคนไหม
เอ้าแล้วคนข้างนอกมาเปิดประตูรับคนในบ้านที
อ้าวและฉันนี่มาธุระอะไรล่ะ
โธ่มาแล้วเข้ามาคุยกันก่อนมาแล้วจะกลับเลยไง
ชั่วโมงก็มันคุยกันไม่รู้เรื่องแน่เลยลูกเอาแบบนี้มีคนมาอยู่หน้าบ้านชั่วโมงออกไปดูให้พ่อหน่อยลูกว่าใครมาหาพ่อ
อยู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้
ดูหน้าตาน่ารัก
สวัสดีจ้ะยาย
ยายที่ไหนเป็นผู้ชาย
เออคุณผู้ยายอ่ะ
ผู้ชาย
มันโอ้ยดูตั้งไม่พูดชัด
อ๋อมันพูดไม่ค่อยชัด